กลับมาพบกับช่วงเก๋าเกมกันต่อนะคะ วันนี้เรายังคงมีประเด็นที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย เนื้อหาเยอะจริงๆวันนี้ขออนุญาตแนะนำท่านแรกเลยค่ะ พี่เอรัฐการเปี่ยมพงสารค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านที่สองค่ะพี่เอสกรพัฒน์ประเชษค่ะ
สวัสดีครับ
อาทิตย์ที่แล้วยังมันอยู่เลยนะคะพี่เออาทิตย์นี้นี่เรามีประเด็นอะไรมาให้น่าสนใจติดตามกันต่อดีคะ
ได้ครับตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเราคุยถึงบ้านปูนะครับก็โอ้นักวิเคราะห์พี่หมูเยี่ยมเลยนะครับให้คำตอบให้มุมมองที่ชัดเจนก็เห็นความชัดเจนในการลงทุนแล้ววันนี้ตลาดยังไม่ไปไหนนะครับขอหุ้นอีกสักตัวหนึ่งคือ
ค่ะ
IVL นะครับจริงๆ IVL เนี่ยผมต้องยอมรับว่าหุ้นตัวนี้ครึ่งปีหลังปีที่แล้วเนี่ยโดดเด่นมาก volume เข้ามาเยอะนะครับปี สองพันสิบหก เนี่ย IVL ขยับขึ้นมาจากราคาประมาณ ยี่สิบห้า แถวๆนั้นนะครับ ยี่สิบ กลางๆ ขึ้นมายืน สามสิบห้า ได้นะครับ
ค่ะ
ราคาปีที่แล้วกำไรมันเกิดขึ้นมา quarter สามไตรมาสเนี่ยกำไรไป หมื่นสามพัน ล้านละแม้ว่าจะมีกำไรพิเศษจากการขายสินทรัพย์ซึ่งเป็น negative goodwill แล้วก็ตัว spread เองของตัวผลิตภัณฑ์หลักเนี่ยก็ดีขึ้นมาด้วย ท
ครับ
ีนี้ความน่าสนใจของ IVL คือปีนี้ปรากฏว่าไม่มีกำไรอาจจะไม่มีกำไรพิเศษในเหมือนปีที่แล้ว แต่นักวิเคราะห์ก็ยังให้กำไรจาก operation เนี่ยยังดูสูงอยู่แล้วก็ถ้าดู
สูงอยู่
preview ข้ามไปถึงปีหน้าเนี่ยเหมือน cycle รอบนี้จะเป็น cycle รอบใหญ่และ IVL อาจจะดีถึงปี สองพันสิบแปด นะครับราคาหุ้นก็ยืนอยู่ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้าเนี่ยมาเป็นเดือนละ
ค่ะ
นักลงทุนหลายท่านถามกันเยอะมากเลยว่าตัวนี้จะไปต่อไหมเพราะว่า paper ในตลาดเนี่ยก็มีตัวเลขสูงๆก็มีกลางๆก็มีนะครับวันนี้ แฟนคลับรอเยอะครับผมเชื่อว่ามาเจาะ IVL กันอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ซึ่งครั้งที่แล้วติดใจกันไปแล้วนะคะวันนี้ต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านเดิมเลยค่ะพี่หมูหรือคุณสุวัฒน์ สินสาฎกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่หมูคำถามแรกสั้นๆครับ IVL ก็เป็นตัวที่ทำ เยอะมากนะครับมีทั้ง PET มีทั้ง พี ที เอ และมี เอ็ม
ครับผม
อี จี Polyester ด้วยเนี่ยสรุปสั้นๆว่า
ค่ะ
IVL ธุรกิจหลักๆเนี่ยถ้าแบ่งเป็นสัดส่วนเนี่ยอย่างไหนเท่าไหร่บ้างแล้วก็ถ้าทั่วโลกเนี่ยแต่ละที่เป็น generate รายได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ผมผมมอง capacity ก่อนกำลังผลิตเขาเนี่ยสิบเอ็ด
ค่ะ
ล้าน
ค่ะ
ครับผม
นะครับ ประมาณ หนึ่ง ใน สาม เลยอยู่ใน
ครับ
สาม ทวีป
สามทวีปครับ
อยู่ในอเมริกา อยู่ในยุโรป แล้วก็อยู่ในเอเชีย
เท่าเท่ากันเหรอ
ครับ
ประมาณนะฮะ แล้วก็แต่ว่าในเชิงของกำไรเนี่ยหรือ
อืม
EBITDA แล้วแต่เราจะมองนะครับ
ครับ
จะอยู่ที่อเมริกาเยอะ เพราะว่า margin จะสูงสุด
อืม ค่ะ
ครับผม
ประมาณสัก สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ในเอเชียตอนนี้น้อยมาก
อืมครับผม
เพราะว่าขาดทุน เพราะว่ามันเป็น down cycle
<laughs> ครับผม
ค่ะ
นะแล้วเคนจีอย่างเอเชียเนี่ยเราก็ได้ผลจากจีน
ค่ะ
ครับผม
ส่วนยุโรปเนี่ยกลางๆ เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้ยุโรปไม่ค่อยดี
ครับผม
เพราะฉะนั้นในเชิงของกำไรเนี่ยง่ายๆนะครับ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ครึ่งหนึ่งมาจากอเมริกา
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์มาจากยุโรป ประมาณ ยี่สิบ เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากเอเชีย แต่ถ้าในเชิงของกำลังผลิตก็แบ่งประมาณ หนึ่ง ใน สาม
อ
อืม
อื
ื
แล้ว
ม
ม
ถ้าเป็นเป็นตัว PET พี ที เอ และ เอ็ม อี จี พวกนี้แต่ละอันอย่างละกี่เปอร์เซ็นต์ครับท่าน
เอ่อเพจประมาณ ห้า ล้านกว่า
ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับพี ที เอ ประมาณ สาม เกือบ สาม ล้าน
ก็สามสิบ
ครับ
ก็แปด
เปอร์เซ็นต์
ล้านละถูกไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอ่อ เอช วี เอ หรือที่เขาเรียกว่า Specialty เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นไฟเบอร์
ครับ
โพลีเอสเตอร์ไฟเบอร์นะประมาณ สอง ล้าน
ครับ
แล้วก็ที่เหลือประมาณไม่ถึงล้านเนี่ย ก็จะอยู่ใน product ที่เรียกว่า เอ็ม อี จี ก็เป็น product ช่วงกลาง
ครับ
ช่วง
ที่อยู่ในยุโรปเอ่ออเมริกา
ครับก็
อ่า
ก็มีสี่
คือแปลว่า
ตัวใหญ่อะครับ
PET ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี ที เอ สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช
หลักๆจะอยู่สองตัวนี้ครับ
ครับผ่ม ครับ
อืม
ก็จริงๆ อยากเท้าความนิดนึงนะครับว่าผมว่าหลายคนอาจจะติดมาตั้งแต่cycle ก่อนด้วย ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ มันเป็นวงจรขาลงมา ห้าถึงหก ปีเลยนะครับ แล้วตอนนี้เองเนี่ยเริ่มมีcycle ขาขึ้นละ มุมมองพี่หมูเองเนี่ยมองว่ามันเป็นขาขึ้นระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับ แล้ววงจรขาขึ้นรอบนี้เนี่ยมันน่าจะกินระยะเวลาประมาณสักกี่ปีนะครับกว่าที่ตัว supply ใหม่ๆจะเข้ามานะครับผม
วงจรสินค้าของ IVL เนี่ย
ครับผม
ก็คือ พี ที เอ
ค่ะ
กับ พี อี ที สอง ตัว
ครับ
เราลองศึกษาดูตามความเชื่อของผมนะครับ จากรอบที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
down cycle ห้า ปี up cycle ปีครึ่ง
ครับ
อืม
ทำไมปีครึ่งทราบไหมฮะ
อืม
เพราะว่า Product พี ที เอ เนี่ยมี entry barrier ต่ำพูดง่ายๆก็คือจีนหรือใครเนี่ยก็เข้ามาได้นั่นคือรอบที่
ครับ ครับ
อ๋อ
ผ่านมาเนี่ยพอขึ้นไปปีครึ่งปุ๊บลงเลย
ค่ะ
ครับผม
เป็นสาเหตุที่ทำให้ margin เนี่ยไป peak ที่ปี สิบเอ็ด
อืม ครับ
ขึ้น สิบ หนึ่งหนึ่งกลางปีลงทันที
ครับผม
ลงเลย
เลยนะฮะก็คือปีครึ่ง
ครับ ครับ
อืม
คราวนี้เรานับจากปี สิบเอ็ด เนี่ยกี่ปีแล้วครับ
ค่ะ
ห้าหก
ห้าหกปีครับ
ห้าหกปีแล้ว
หกปี
ครับผม
ตัวเลขนี่สำคัญนะครับ
ครับผม
มันไม่ใช่ magic number มันเป็น logic number เพราะว่าครับปกติเนี่ยเราลองลองไปศึกษา commodity ทุกชนิดนะครับสาม
ครับ
ปีแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ supply เข้ามากันเต็มตลาด
อุตลุดค่ะ
ครับผม
เจ๊งกันหมด พอปีที่ สี่ ปีที่ ห้า เนี่ยเริ่มไม่มีละเพราะอะไรครับ
ครับ
อืม
เพราะทุกคน
เจ๊งหมดแล้ว
ล้มหายตายจากกันไป
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราอยู่ปีที่ หก แล้ว
ครับผม
ตัวเลขที่น่าสนใจคือ หนึ่ง คือปีที่ หก เวลาผมจะลง commodity ทุกตัวเนี่ยผมจะดูว่าเลย ห้า หรือยัง
อ๋อ
อ๋อ
พอเลย ห้า เนี่ยเรา bet ได้
ครับ
อันที่ สอง ไม่ไม่ใช่แค่นั้น เราต้องดูว่าเอ๊ะพอเลย ห้า แล้วเนี่ยมันมีตัวเลขที่ support เราไหมว่า supply ที่มาเนี่ยอันใหม่เนี่ยมันน้อยหรือมันมากกว่า demand
อืม
อืม
chance ก็คือมันจะน้อยกว่า เพราะว่าทุกคนไม่กล้าผลิตเลยนะตอน
ส่วน
ครับผม
นี้ไม่กล้าสร้าง เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้มันมันยืนยันว่าวันนี้เนี่ยนะครับปีนี้เป็นปีแรกในรอบ หก ปี
ค่ะ
ที่กำลังผลิตใหม่มีน้อยกว่าการใช้
การใช้
ของโลกที่เติบโต
อืมครับผม
อย่าลืมนะครับว่าคุณสีฟ้าสินค้าของ IVL ไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือจะเป็นโพลีเอสเตอร์เนี่ยคือสินค้าจำเป็น
ครับ ครับผม ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเติบโตกับการเติบโตของเมือง
ครับ
มากกว่า จี ดี พี ด้วยซ้ำ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย demand จะอยู่ที่ประมาณโตประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาที่แย่เนี่ยถ้า supply โตปีละปีแรกนะฮะโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
กว่าจะ
ไม่ทัน
ครับ
กินหมดใช้เวลากี่
กัน
ครับผม
ปีครับ สาม ปี
ใช่
ครับผม
สี่ปี วันนี้เราอยู่ปีที่ ห้า ปีที่ หก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ผมเชื่อว่าคล้ายกับรอบที่แล้วนะครับพอปีที่ ห้า ปุ๊บขึ้นเลย
ครับผม
อืม
นะครับปีนี้คือปีที่ หก
ครับ
ผมคิดว่ามีโอกาสที่ปีนี้ภายในปลายนี้ปีนี้หรือไม่อย่างช้าคือปีหน้าแต่
ค่ะ
ครับผม
ผมเชื่อนะว่าปีนี้ครึ่งหลัง
ครับผม เป็น
อ๋อ
น่าจะ recover หรือ
ครึ่งหลัง อืม
กลับมา
ฟื้นตัว
ครับผม
ครับผม
โอเค งั้นถ้าอัปเดตเป็น product หลักๆ ก็คือพี
ค่ะ
อี ที พี ที เอ หรือแม้ เอ็ม อี จี เนี่ย ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย spread ตอนนี้หรือว่าราคาตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ถ้า timing ของแต่ละตัวเนี่ยมันจะมาช่วงไหน แล้วอันไหนจะเป็น key driver ให้ IVL ในปีนี้ในในผลการดำเนินงานครับ
ย้อนหลังปีที่แล้วนิดหนึ่ง ปีที่แล้วเนี่ยกำไรไม่ได้มาจากเพชรไม่ได้มาจากพี
มาจาก
ที เอเ
ครับ
ครับผม
พราะแย่ทั้งคู่
ครับ
ครับ
แต่ว่าที่มาจากกำไรมาแบบเป็นเนื้อเป็นหนังแล้วทำให้ตลาดเซอร์ไพรส์แล้วหุ้นมันขึ้นมายืนได้เนี่ย
ครับ
มันเป็นเพราะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงที่ผมภาษาอังกฤษผมเรียกว่า transformation
อ๋
มีการเข้าไป
อืม
อ
ซื้อธุรกิจที่เป็น specialty
ค่ะ
แล้วธุรกิจเหล่านี้น่ะ
อืม
margin สูง
ครับผม
ไม่มี cycle มาก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาซื้อมาปุ๊บเนี่ยกำไรมันมาเลย
ได้ทันที
อืม
นั่นคือเหตุผลว่าปีที่แล้วเนี่ย พี ที เอ กับเพชรเนี่ย down cycle
ค่ะ
แต่หุ้นก็ยังขึ้น
อยู่แต่ว่ากำไรเขาจะมีไตรมาสหนึ่งสองสามพันล้าน
จากส่วนอื่น
ครับ
ตลอด
อืม
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตลาดก็ไม่ค่อยเชื่อถูกไหมฮะ
ครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้ตลาดเชื่อหมดแล้ว นั่นคือเหตุหุ้นหุ้นก็เลยยืนได้อันนี้พอเรา
ค่ะ
ครับผม
ข้ามมาปีนี้เนี่ย Product ที่จะเป็นตัว drive กำไรและหุ้นต่อไปเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นเรื่องของไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
specialty แล้ว เพราะ
ครับ
ค่ะ
specialty นี่เป็นตัวที่ทำให้กำไรหุ้นอยู่ที่ สามสิบ กว่าบาท
ค่ะ
ครับผม
หรือกำไรอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าล้าน
ตอบรับหมดแล้วนะคะ
ครับผม
สิ่งที่เหลือก็คือเอ่อผมผมเรียนอย่างนี้แล้วกันว่ามี สอง ส่วน
ครับ
ครึ่งแรกเนี่ยจะมาจากเรื่องของ เอ็ม อี จี อย่างที่ผมเรียนจำได้ไหมครับเอ็ม
เอ็ม อี จี ก่อนครับผม
อี จี ตอนนี้ margin ขึ้นสูงมาก
ครับ
น่าจะทำให้กำไรไตรมาส สี่ ปีที่แล้ว และไตรมาส หนึ่ง ปีนี้เนี่ย
ครับ
อืม
ดี
อืม
พอเราข้ามไปไตรมาส
ครับ
สอง ผมก็เชื่อว่าตัว พี ที เอ กับตัวเพชรเนี่ยจะเริ่ม recover
ครับ
อืม
บ้าง
ครับผม
ยี่สิบสามสิบ เหรียญ สี่สิบ เหรียญแล้วแต่กรณี
ครับ
รอบที่แล้วขึ้น สองร้อย นะครับ
ครับผม
โอ้
รอบนี้เราไม่ต้องเอาขนาดนั้นหรอกครับ เราเอาแค่ขึ้น สามสิบ ยี่สิบ เหรียญก็ก็
ก็กระฉูดแล้วเพราะ
work แล้วฮะ
volume มันเยอะมาก
ก็ยิ้มแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วพอไตรมาส สาม สี่ เนี่ยจะเป็นเรื่องของกำลังผลิต
ครับผม
ไตรมาส สาม เนี่ย IVL ก็จะมี พี ที เอ เข้ามาจากยุโรปเพิ่มประมาณ
อืม
ที่รอตเทอร์ดัม
สามสี่แสนอ่า
ไตรมาสสามอืมครับ
ถูกต้องไตรมาส สี่ เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในความเชื่อผมจากการที่ได้สัมผัสกับนักลงทุนในอเมริกานะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าโปรเจกต์เขาเรียก ethane cracker เนี่ยจะเอาเอาก๊าซ
ครับ
shale gas เนี่ยนะครับ
อ๋อ
ครับผม
มาผลิต
ค่ะ
product มันคล้ายๆกับ พี ที ที จี ซี นะครับ
ครับ
ครับผม
มันจะเสร็จในในในไตรมาส สี่
ไตรมาสสี่ครับ
นะ แล้วเขาจะเป็นบริษัทแรก ๆ ของไทยและเอเชียเลยนะครับ
ที่ทำ
ที่สามารถประสบความสำเร็จในการเข้าไปสร้างโรงงานแล้วได้ประโยชน์จาก
ที่ได้ท
shale gas ที่ถูกมาก ๆ ในอเมริกา
อื
จี ซีเนี่ย
อืม
ม
พยายามอยู่นะครับ แต่ทำให้ยังไม่สำเร็จเพราะอะไรครับ
ครับผม
เพราะกว่าจะไปสร้างนี่ ห้าพัน ล้านเหรียญ
ใช่ค่ะ
แต่ IVL ใช้วิธีทางลัดครับ
อืม
ไปซื้อของที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถูก
อืม
นะฮะเพราะนั่นคือเหตุที่ที่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ IVL เนี่ยใน สิบ ปีที่ผ่านมาโตมากกว่ามากกว่า สิบ เท่าอะครับ
ครับผม
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นประเด็นที่ทำให้หุ้นเนี่ยยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เหมือนกับที่เราเห็นปีที่แล้วในเรื่องของการทำ
ครับ
เอ็ม แอนด์ เอ
ำอืม
ครับผม
Specialty
อืม
ครับ
ก็แสดงว่าพี่หมูสรุปว่า IVL เหมือนหนังซีรีส์นะครับ quarter หนึ่งเนี่ย เอ็ม อี จี จะเป็นตัวช่วยนะครับ quarter สองเนี่ยราคา
ครับผม
spread ของ พี ที เอ กับ เพท เนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้น
ใช่ค่ะ
ครับผม
quarter สามมีการขยาย expansion ของ พี ที เอ ที่ยุโรป quarter สี่ที่เป็นเรื่องของ ethane cracker ซึ่งพี่หมูเล่าไปแล้วเนี่ยจะเป็นตัว drive คือ lift IVL ขึ้นมาอีกจุดหนึ่งทีนี้ผมมานั่งศึกษาเรื่อง
ใช่ครับ
ethane cracker ยู เอส ที่ shale gas เนี่ยผมมานั่งดูว่าเอ๊ะบางทีเขาเหมือนเขาไปซื้อโรงงานมา
ค่ะ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับแล้วมันเหมือนกับว่าเหมือนบอกว่าจะเริ่มเริ่มประมาณกันยาละที่เริ่ม operate ทีนี้คำถามคือมันจะต้องมีการซ่อมบำรุงไหมหรือว่ามันมีการ delay หรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราคาดหวังว่ามันจะมีแต่พอไปถึงเดือนกันยาจริงมันเลื่อนอีกเนี่ยอ่ามันมันมีโอกาส
ทำไม่ได้
delay หรืออย่างนั้นไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยตลาดคาดว่าจะขึ้นประมาณเดือนสิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วกัน
ครับ
ผมคิดว่าปีนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นกำไรมากนัก
ไตรมาสสุดท้าย
เพราะว่ามันเพิ่งขึ้นนะฮะผมคิดว่าปีหน้าจะเป็นตัวมีประโยชน์มีนัยยะมากกว่า
ค่ะ
ตัวนี้นะครับเท่าที่ผมคาดการณ์เนี่ยกำไรปีหนึ่งเนี่ยก็น่าจะอยู่ระดับประมาณ สาม สอง สามพันล้านบาทเป็นอย่างน้อยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าจะเป็นปีที่ที่จะมีตัวเนี้ยเพิ่มเข้ามาทีนี้คำถามคือถ้าเรามองราคาหุ้นเนี่ยเขา
อืม
price ปีนี้หรือปีหน้ามากกว่ากัน
Price ปี
ครับ
อืม
อ่าเขาก็ price ปีปีที่ปีนี้ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเราค่อยๆขยับไปถึงกลางปีเขาจะ
ค่ะ
price ปีหน้า
ค่ะ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าราคา สามสิบหก เนี่ยถ้าไตรมาสหนึ่งสองออกมาดีเหมือนที่ผมเรียนเนี่ย
ครับ
หุ้นก็อาจจะขึ้นไปแตะ สี่สิบ
ครับ
บวกลบใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วเนี่ยพอกลางปีเนี่ยก็จะเริ่มไป price ของปีหน้า ซึ่งผมคิดว่าราคาหุ้นก็จะขยับต่อไปได้
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
ครับผม
นะครับ
ค่อนข้างชัด
ชัดเจนครับ จริงๆมีประเด็นหนึ่งที่ผมว่านักลงทุนเขาถกเถียงกันเยอะนะครับ เรื่องตัว border tax นะครับว่ามันจะเป็นประโยชน์กับตัว IVL จริงไหมนะครับ เพราะว่าจริงๆตรงนี้หลายคนก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าท้ายสุดแล้วโรงงานในสหรัฐนะครับของตัว IVL เนี่ยจะได้ประโยชน์จากประเด็นนี้มากน้อยแค่ไหน ในมุมมองพี่หมูนี่มองประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
อย่างที่ผมเรียนก่อนหน้านี้ว่า IVL เนี่ยมีกำลังผลิตหรือกำไรดีกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเกือบ
ครับผม ครับ EBITDA ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาจากอเมริกา
ครับผม
แล้วจ่ายภาษีเยอะที่สุดที่อเมริกา
ครับ ครับผม
เอ่อ rate อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เขาจ่ายที่ยุโรปนี่ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ จ่ายที่เอเชียนี่น้อยกว่านั้นอีกนะครับ
อืม
เพราะว่ามีขาดภาษีมีขาดทุนไงฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสรุปคือถ้าถ้ามีการ สอง ประเด็นนะฮะ ประเด็นที่หนึ่งคือลดภาษีลง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
corporate tax หรืออะไรเนี่ย IVL ต้องได้นะฮะ เพราะว่ากำลังผลิตเขามีเยอะอยู่ในประเทศ
ครับ
ใช่ค่ะ
อเมริกาเขามีเม็กซิโกอยู่ส่วนเดียว แต่เม็กซิโกเขาเนี่ยผลิตและขายในเม็กซิโก
ครับ
ไม่ได้ส่งมาอเมริกา
อ๋อส่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีผลตรงนั้นแต่คนคนที่เป็นคู่แข่งเขาในเม็กซิโกอ่ะผลิตและส่งมาอเมริกาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านั้นเนี่ยจะกระทบ
ครับผม ครับ
ก็โดนอีก
ครับ
คำถามคือถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บดีกับเขาไหมแน่นอนฮะ เพราะว่ามันจะทำให้คนที่ผลิตภายในประเทศเนี่ยดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้น
ครับผม
ใช่ไหมฮะ อันนี้ถ้าเพิ่มภาษีอ่า border tax หรืออะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนถกเถียงมากกว่านั้น นอกจากเม็กซิโกแล้วคือแคนาดา
ครับ
เคยได้ยินไหมฮะว่าเขามีพี
อ๋อ
ที เอ ที่แคนาดา
ครับ
ค่ะ
เขาจะต้องส่งเข้ามาอเมริกา เขาก็บอกเอ๊ะอย่างนี้ก็ไม่ดีสิครับ
อืมครับ
ใช่
ครับ
อ่าผมตอบอย่างนี้ฮะว่า ในประสบการณ์ผมโดยเฉพาะ chain ที่ IVL ผลิตเนี่ย
ครับ
ทั้งโพลีเอสเตอร์กับทั้งเพชรซึ่งเป็นปลายน้ำสังเกตดูไหมฮะว่าหลายหลายคนเคยถกเถียงว่า
ครับผม
พี ที เอ ซึ่งเป็นต้นน้ำเนี่ย
ค่ะ
ครับ
พอถ้า พี ที เอ ลงคนก็จะคาดการณ์ว่าเออเพชรก็จะดี
ครับ
อืม
โพลีเอสเตอร์จะดี แต่มันไม่เคยเกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
อ้าว
ครับ
เพราะเพชรลง พี ที เอ ลงเพชรโพลีเอสเตอร์ก็ลง
ครับ ครับ
ก็แย่
ครับ
พี ที เอ ขึ้น
ก็ขึ้นด้วย
กลุ่มนี้ก็กลับดี
ครับ
สิ่งที่มันบอกเรานะฮะก็คือว่า chain นี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาต้นทุนที่มันขึ้นหรือมันลงเนี่ยมัน pass through ไปในปลายน้ำ
ครับ
เพราะปลายน้ำเนี่ยเป็นธุรกิจที่ over supply พอ
อ๋
ครับ
over supply เกิดอะไรขึ้นครับ
อ
คุณไม่สามารถจะแบกรับต้นทุนอะไรที่มันขึ้นหรือมันลง เวลาลงเพราะเนื่องจาก over supply การแข่งขันสูง คุณก็ต้องรีบ
อืม
อ๋อส่ง
ส่งต่อผลดีไปให้นักเอ่อนักเอ่อผู้ซื้อ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ในขณะที่ถ้าแล้วนุนขึ้น คุณก็ต้องส่งต่อไปเหมือนกันนะฮะเพราะไม่งั้นคุณก็เดือดร้อน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่
อืม
พี ที เอ ขึ้นเนี่ยผู้ผลิต พี ที เอ ได้ประโยชน์
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ เอ็ม อี จี ขึ้น เอ็ม อีจี ก็ได้ประโยชน์
ครับ
แต่สมมติว่ามีมีผลลบกับ พี อี ที หรือ Polyester ไหมคำตอบคือไม่มี
ครับ
ใช่
ครับผม
จริงๆแล้วถ้าขึ้นเนี่ยดี ดูรอบที่แล้วก็ได้ครับ
ครับ
รอบที่แล้วปี สิบเนี่ย พี ที เอ ขึ้น margin จาก ร้อย เป็น สามร้อย เหรียญ
ครับ
โอ้
ถ้าอย่างนี้ถ้าโดยโดยปกตินักลงทุน
ปกติ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่า อุ้ยอย่างนี้เพชรกับโพลีเอสเตอร์ต้องไม่ดีแน่นอน
เพชร
อืม
แต่
คำตอบคือผิด เพราะว่าโพลีเอสเตอร์กับเพชรปีรอบนั้นเนี่ยกลับขึ้นต่อ
ครับ ครับผม
ขึ้นเยอะด้วย เพราะฉะนั้นแปลว่า
ครับ
chain เนี้ยตัว key ก็คือถ้า พี ที เอ ขึ้นโพลีเอสเตอร์กับเพชรมันก็จะขึ้นตาม
ไปด้วยกันครับผม
ต้นน้ำและปลายน้ำไปด้วยกันหมด
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอถามนิดนึงพอดีเวลาเหลือไม่เยอะนะครับ IVL เนี่ยปีที่แล้วกำไรแต่ละไตรมาสเนี่ยออกมาก็
ครับ
quarter หนึ่ง สี่พันหนึ่ง quarter สอง ห้าพันเก้า quarter สามประมาณ
ครับ
สามพันสองร้อย quarter สี่ที่จะออกมาตัวเลขเห็นบอกว่าอาจจะมี
ครับ
drop นิดหน่อยใน คิว สี่ ตัวเลขน่าจะอยู่ประมาณไหนครับพี่หมู
ครับ
ผมคิดว่าประมาณสัก สองพันห้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย
สองพันห้าร้อย
ครับผม
ก็ไม่ถึง สองพันเก้าร้อย
ค่ะ
อืมครับ
อ่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ seasonal
ครับ
ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หุ้นอาจจะยังรอตัวเลขนี้ออกไปก่อน
ธรรมดา ใช่ครับใช่
แล้วพอตัวเลขออกมาจบปุ๊บเนี่ยที่ใครมองว่าปีหน้า
ครับ
IVL จะขึ้นจริงก็คงจะรอจังหวะนั้นนะครับทีนี้ถ้าถามปี
ครับ
สองพันสิบเจ็ด เลยพี่หมูให้กำไรทั้งปีเท่าไหร่ครับ แล้วก็ Fair Price ที่พี่หมูมอง
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราตัด negative goodwill นะ
อ่าสี่ห้าพัน
ค่ะ
กว่าปีก็อาจจะได้อยู่สักหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ล้าน ครับ
ครับ
เราตัด negative goodwill นะครับปีนี้สมมุติว่าไม่มีเนี่ยผมคิดว่ากำไรน่าอยู่ประมาณประมาณหมื่นสี่หมื่นห้า
ก็คือ operation อย่างเดียวพันหมื่นหนึ่ง
ครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าหุ้นเนี่ยมันจะถูกยกจาก สามสิบ กว่าบาทขึ้นไป สี่สิบ กว่าบาท ห้าสิบบาทได้
โอ้
ครับ
หลายเดือนก่อนที่ผมเขียน ห้าสิบ บาทอ่ะคนก็ยังไม่เชื่อนะว่ามันจะเป็นไปได้
ครับผมครับ
แต่ทุกวันนี้มันเริ่มใกล้ขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ครับ
เราเห็นชัดเจนว่าราคาหุ้นเนี่ยแข็งแรงอยู่ที่สามสิบ
อืม
กว่าบาทละ
ครับ
อืม
อืมเป็น
กลับมาประเด็นเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ จริงๆอยากอยากทราบเหมือนกันว่าประเด็นของตัว warrant เองเนี่ย วหนึ่ง วสอง ก็อายุอีกประมาณสัก หนึ่ง ปีถึง สอง ปีนะครับ แล้วก็เราไปดูสัดส่วนเนี่ย ตัว major shareholder เนี่ยถือประมาณสัก หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย จริงถ้าแปลงทั้งหมดใช้เงินประมาณ สองหมื่น ล้านเนี่ย พี่หมูมองโอกาสในการแปลงเนี่ยมากน้อยแค่ไหน หรือว่าถ้าเกิดแปลงแล้วเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรนะครับ หรือว่าการแปลงกับไม่แปลงอันไหนเป็นผลบวกมากกว่ากันนะครับ
ผมตอบเลยครับว่าหนึ่งน่าจะแปลง
น่าจะแปลงใช่ไหมครับ
เพราะว่าเขาจะเอาเงินไปทำอะไร
ครับ
ผมเคยถามทางผู้บริหารนะว่าเอ๊ะจริง
ครับผม
ๆ แล้วบริษัทคุณเนี่ยโตมาจากการซื้อกับสร้างสองอย่าง
ครับ
ครับ
ร่วมกัน ผมแต่ว่าเขาจะหยุดซื้อหยุดอยู่ประมาณสักปี สอง ปี หลังจากที่ซื้อมา สองสาม ปี
ครับ
ซึ่งปีนี้คือปีที่หยุด
อืม ค่ะ
ครับ
เชื่อผมเถอะนะว่าปีหน้าหรือปีต่อๆไปเขาจะซื้ออีก
เขาก็ต้องซื้อ
ซื้ออีก อ๋อ ก็เตรียมเงินไว้ครับ
เพราะว่าเขาเขา position เขาเขาวางตัวบริษัทไว้เองว่าเป็นบริษัทที่จะต้องเติบโต
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ไม่ไม่ทำเช่นนี้ก็ไม่โต
ไม่สร้าง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีการไม่งั้นไม่งั้นเนี่ยถามผมนะฮะว่า warrant เนี่ยจะถูกไม่ exercise ไหมผมเชื่อว่าไม่ เพราะวันนี้ warrant หนึ่ง
ครับ
in the money แล้วนะฮะ
ครับผม
ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
ต้องถูก exercise
ครับ
แล้ว warrant สองก็จะต้องมาในที่สุด
ค่ะ
ครับ
ผมสรุปว่านักลงผู้นะผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ย
ครับ
เขาควรจะต้อง exercise
ครับ
ครับ
แล้วก็มันจะเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองด้วย
อืม
ครับผม
อืม
ฟังวันนี้ก็ชัดนะคะมุมมองทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ชัดเจนนะครับ ครับผม ครับ จริงๆผมมองว่าเอ่อ cycle ปิโตรเคมีเนี่ยผมมองคล้ายพี่หมูนะครับว่า spread ของตัวเพชร พี ที เอ เนี่ยน่าจะดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะเป็นจุดที่ทำให้ตัวหุ้นเองเนี่ย